ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เล่ม 12 ตอนที่ 359 ทางกลับบ้าน การแลกของวิเศษในป้อมปราการอัสนีในช่วงต้นนั้น หัวหน้าหน่วยของขบวนการใหญ่ๆ เช่นองค์ชายเก้าต่างพกหินไฟอัศนีหลายล้านหน่วย จนถึงหลายสิบล้านหน่วยมาแลก นี่ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ยิ่งเวลาผ่านไปหินไฟอัศนีที่มีอยู่ก็ถูกแลกหมด ช่วงหลังจึงไม่ค่อยได้เห็นปริมาณมากมายนัก ใต้เท้าหมอก นี่คือหินไฟอัศนี 9,200,000 หน่วย หลัวเฟิงพลิกมือ ปรากฏแหวนมิติในมือวงหนึ่ง เฒ่าเขาขาวอ้วนตุ้ยยื่นมือเข้ามา แค่แตะสำรวจกลับต้องเงยหน้ามองหลัวเฟิงอีกครั้ง เจ้าหนูน้อย เธอนี่ช่างน่ารักเอ็นดูขึ้นทุกทีแล้ว ทั้งที่เธอไม่ได้มีอำนาจอะไรในทัพพันธมิตร บวกกับที่เธอเอามาแลกครั้งก่อน นี่มันหินไฟอัศนีเกือบ10 ล้านหน่วยแล้ว ดวงมันดี หลัวเฟิงยิ้มให้ บางเรื่องบางราวอธิบายด้วยดวงไม่ได้หรอก ผู้เฒ่าเขาขาวแค่ยิ้ม ไม่พูดอะไรมากกว่านี้ จากนั้นก็พลิกมือ ปรากฏของวิเศษต่างๆ ลอยตัวอยู่ในบ้านโบราณ กลิ่นอายของพลังจักรวาลแผ่ซ่านออกมาจนทั่ว ในจำนวนนี้มีอาวุธจิตตานุภาพ อาวุธพลังงานดั้งเดิมระดับ 5 หลายชิ้น ลวดลายซับซ้อน อัศจรรย์บนอาวุธเหล่านี้มีความใกล้เคียงกับลวดลายธรรมชาติบนตัวของอสูรยักษ์เขาทอง กลิ่นอายของมัน พลังงานหนาแน่นจนหลัวเฟิงแทบหายใจไม่ออก แต่ละชิ้นล้วนมีมูลค่ามหาศาล แต่ละชิ้นสามารถแยกดวงดาวมีชีวิตได้หลายหมื่นถึงหลายแสนดวง มูลค่าของของวิเศษเหล่านี้รวมกันแล้ว เหมือนว่ามูลค่าของหนึ่งระบบสุริยะมีค่ามากกว่าค่าตัวของระดับเจ้าแคว้นที่เพิ่งขยับขึ้นมาในระดับเจ้าแคว้นใหม่ๆ มากมายนัก ฟู หลัวเฟิงมองของวิเศษที่มีมูลค่ามหาศาลที่ลอยอยู่เบื้องหน้า หัวใจเต้นแรงอย่างไม่อาจควบคุม เลือดสูบฉีดจนเดือดพล่าน ฉันเก็บของวิเศษเหล่านี้อยู่ในแหวนมิตินี้แล้ว ผู้เฒ่าเขาขาวยื่นแหวนมิติวงหนึ่งให้กับหลัวเฟิง หลัวเฟิงรับมาแล้ว หลังจากตรวจสอบของวิเศษด้านใน ต้องหดคิ้วถาม ใต้เท้าหมอ แล้วเคล็ดวิชาสายฟ้าอัศนี5ชุดนั้นล่ะ เคล็ดวิชาพวกนั้นได้แยกย้ายเก็บอยู่ในไมโครชิป5อัน ผู้เฒ่าเขาขาวอธิบาย ขอบคุณใต้เท้าหมอ ถ้าอย่างนั้นผมขออำลา หลัวเฟิงโบกมือแล้วรีบจากมา บนทุ่งกว้างเวิ้งว้าง กำลังพลในค่ายพันธมิตรเพิ่มสูงขึ้น จนเกิน500,000 คน แสดงว่าหน่วยทัพที่เดิมอยู่ภายนอกกำลังเดินทางกลับมาเรื่อยๆ หลัวเฟิงแลกของสำเร็จ ออกจากปราสาทโบราณด้วยจิตใจอันเบิกบาน กลับเข้าสู่ค่ายของคีรีตีขวาน น้องสาม เทพอัศนีพอเห็นหลัวเฟิงกลับมา รีบโบกมือตะโกนเรียก มาแล้ว หลัวเฟิงเดินยิ้มเข้ามาหา เป็นไงบ้าง ดวงตาของหงมีความคาดหวัง ส่งเสียงถามด้วยการถ่ายทอดเสียงด้วยพลังดั้งเดิม พวกเรามาช้าเกินไป ของดีๆถูกแลกไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะปืนใหญ่นำวิถีระดับD6 ผลชีวิน หรือดวงใจแห่งดาราจักร ของหายากพวกนี้มันหมดแล้ว หลัวเฟิงถ่ายทอดเสียงด้วยพลังจิตตานุภาพ เขาไม่ละวังไม่ได้ เพราะตอนนี้เขาอยู่ในกองทัพ รอบๆมีคนของขุมอำนาจอื่น นอกเหนือจากคีรีตีขวาน ไม่เหลือแล้ว หงและเทพอัศนีพากันอึ้ง ใช่ สิ่งที่พี่อยากได้นั้นหมดแล้ว แต่ผมยังได้เคล็ดวิชาสายฟ้าอัศนีมา5ชุด หลัวเฟิงส่งยิ้มให้เทพอัศนี พี่ลอง เคล็ดวิชาชุดนี้เป็นวิชาลับของอดีต เจ้าแคว้นคาปูที่ตายไปแล้ว พี่เอาไปฝึก ถือว่าเหมาะแล้ว เคล็ดวิชาสายฟ้าอัศนีนี้ อาจไม่ถือว่าเป็นสิ่งล้ำค่าในบรรดาของวิเศษ เพราะเจ้าแคว้นคาปู ถึงยังไงก็เป็นแค่ระดับเจ้าแคว้นเท่านั้น วิชาที่เขาคิดค้น อาจไม่ถือว่าแข็งแกร่งไปถึงไหน ยิ่งถ้าเอาไปเทียบกับผลึกแก้วถ่ายทอดด้วยแล้ว แต่ถ้าเป็นเทคนิควิชาลับที่บัญญัติโดยระดับอมตะชน นั้นก็ต้องถือว่าสุดยอด อย่างวิชาในสำนักอุกกาบาตทมิฬที่หลัวเฟิงได้มานั้น ก็เหนือกว่าเคล็ดวิชาสายฟ้าอัศนีนั้นมากนัก แน่นอน ในสายของอัศนีบาทนั้น แนววิชาของอุกกาบาตทมิฬจะอ่อนกว่า เพราะวิชาของอุกกาบาตทมิฬนั้น เน้นในเชิงของนักจิตตานุภาพมากกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ไหนขอฉันดูหน่อย เทพอัศนีทนไม่ไหว เพราะเขาเองก็คือผู้ที่ฝึกในแนววิชาอัศนีนี้เอง อย่าใจร้อน หงถ่ายทอดเสียงเอ็ดใส่ รอบๆมีคนเพ่งมองมากมาย ถูกใครพบเข้าอาจเกิดปัญหาขึ้นก็ได้ ไว้พวกเราไปจากพิภพอสนีบาตก่อน เธอค่อยไปซึมซับวิชาอสนีบาตนี้ทีหลัง ยังไงเสียวิชานี้ก็ไม่อาจฝึกให้สำเร็จได้ในเร็ววัน อือ ได้ ฉันเชื่อฟังพี่ใหญ่ เทพอัศนีได้สติ พี่ใหญ่ พี่รอง หลัวเฟิงว่า ถึงจะแลกเสร็จแล้ว แต่ยังเหลือหินไฟอัศนีที่ผมอีก60,000หน่วย ยังเหลือเยอะขนาดนั้น หง เทพอัศนีอึ้ง หงรีบว่า หินไฟอัศนีพวกนี้ปล่อยให้เสียเปล่าไม่ได้ ในเมื่อไม่เอาไปแลก ก็ต้องรีบเอาไปขาย พอไปจากภพซ้อนภพ มันก็ไม่เหลือค่าอะไรแล้ว เวลานี้ในค่ายทัพพันธมิตร ยังมีคนรับซื้อหินไฟอัศนีอยู่ ถึงแม้ราคาจะไม่สูงเท่าตอนแรก แต่พวกเราขายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเถอะ หลัวเฟิงถ่ายทอดเสียงทางจิต พี่ใหญ่ พี่รอง 2 วันนี้พวกเราอยู่ในค่ายทัพ คอยดูคนที่รับซื้อ เจรจากันดีๆ ดูว่าจะขายได้สักเท่าไหร่ ดี หง เทพอัศนีพยักหน้าเห็นด้วย หลายวันต่อจากนั้น จำนวนทัพทั่วทั้งทุ่งหล้าเพิ่มขึ้นมาก ข้างหลัวเฟิงเองก็ถือโอกาสแบ่งหินไฟอัศนีทั้ง60,000หน่วยขายออกไป เพราะต่อให้พวกที่ซื้อขายก็ไม่สามารถซื้อทีเดียวล็อตใหญ่ขนาดนี้ เนื่องจากการแลกในช่วงท้าย เหลือของวิเศษในป้อมปราการน้อยมากแล้ว ราคาของหินไฟอัศนีจึงลดฮวบฮาบ หินไฟอัศนี60,000หน่วยที่ขายไปได้ ราคามีสูงมีต่ำ โดยเฉลี่ยแล้วขายได้หน่วยละ 800,000 กว่าผลึกจักรวาล รวมแล้วขายได้ราว 5 ล้านผลึกจักรวาล ถ้าบวกกับก่อนหน้านี้อาศัยเถาวัลย์เสียดฟ้า ล่าชิงมาได้ กับที่พวกหลัวเฟิงขุดมาได้ก่อนหน้านี้ด้วยแล้ว ทั้งหมดก็มี 6,800,000 หน่วยผลึกจักรวาล 6,800,000 หน่วยผลึกจักรวาล ก็เท่ากับ 6,800 ล้านเหรียญจักรวาล ฮ่าฮ่าฮ่า ขนาดสกุลนัวแลนสันนั้นยังไม่รวยขนาดนี้ เทพอัศนีดีใจอย่างยิ่ง ใจเย็นๆหน่อย พวกนี้มันแค่จุดทศนิยม หงส่งเสียงหยอกเย้า ตัวเลขของจริงคือของวิเศษพวกนั้น นั่นฉันย่อมรู้อยู่ เทพอัศนียิ้มจนตาหลี หลัวเฟิงเองก็เบิกบานใจนัก ขุมทรัพย์ในภพซ้อนภพครั้งนี้ ว่าตามหลักแล้วน่าจะตกเป็นของบรรดาขุมอำนาจกระบวนการใหญ่เหล่านั้น แต่พออาศัยเครื่องตรวจตาอันละเอียดล้ำสมัยนั้น ทำให้เขาขุดทองได้ล็อตแรก ได้หินไฟอัศนีมากมาย ล้านหน่วย อาศัยแลกผลชีวินมา ช่วยให้เถาวัลย์เสียดฟ้าเกิดการวิวัฒน์ครั้งใหญ่ จากนั้นก็อาศัยเถาวัลย์เสียดฟ้าประสานกับปปถา จนเกิดการช่วงชิงขนาดใหญ่ตามมา ถ้าพูดถึงผลลัพธ์ที่ได้ หน่วยทัพที่มีคนเป็นหมื่นยังสู้ทีมของพวกเขาไม่ได้ ที่แข็งแกร่งกว่าทีมของหลัวเฟิง นั้นก็มีแค่กองทัพปูโลลินองค์ชายเก้า กับกองทัพขนาดใหญ่ที่ร่วมมือกัน แต่ว่าของวิเศษล้ำค่าจริงๆ ภายในขุมทรัพย์นั้น อย่างรหัสลับบัญชี3ชั้นของผลึกแก้วถ่ายทอด บัญชีธนาคารของเจ้าแคว้น และสารวิวัฒน์ระดับเจ้าเขตเป็นต้น อย่างน้อยภายใน10อันดับแรก หลัวเฟิงยังพอได้ผลชีวินมา1ใน3ลูก ส่วนอย่างอื่นไม่ได้มาสักชิ้น 5 วันหลังจากที่หลัวเฟิงแลกของออกมา บนทุ่งราบ กองกำลังทัพพันธมิตรเกือบ600,000 คน รวมตัวกันรอบๆป้อมปราการ แสงจ้าสีขาวสาดไปทั่วพื้นดิน ฮ่าฮ่าฮ่า เด็กน้อยทั้งหลาย บนฟ้าของป้อมปราการอัศนี ปรากฏเงาร่างของผู้เฒ่าเขาขาวยืนอยู่เหนือฟ้าของป้อมปราการ ก้มมองทัพพันธมิตรที่อยู่รอบๆป้อมปราการ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม นับจากเมื่อครู่ฉันให้แลกของวิเศษเป็นชิ้นสุดท้ายไปแล้ว จากนี้ของวิเศษทั้ง312ชิ้น ไม่ได้อยู่ที่ฉันแม้แต่ชิ้นเดียว บัดนี้การแลกเปลี่ยนเป็นอันยุติลง ประตูใหญ่ของป้อมปราการโบราณค่อยๆปิดลงอัตโนมัติ ขณะที่ไพร่พลหลายแสนคนของทัพพันธมิตรต่างก็พากันยืนงง สิ้นสุดแล้วหรือ การแลกเปลี่ยนสิ้นสุดแล้ว ฉันยังมีหินไฟอัศนีไม่ได้แลกนะ ฉันเองก็มี ฉันเพิ่งจะซื้อหินไฟอัศนีมาเอง แล้วนี่จะให้ทำยังไง เวลานั้นภายในทัพพันธมิตร เต็มไปด้วยคนที่หงุดหงิดจนหัวฟาดหัวเหวี่ยง บางคนโกรธจนตะโกนลั่น สำหรับดาวฤกษ์ขั้นเก้าอย่างพวกเขาแล้ว หินไฟอัศนีในมือของเขา เดิมหมายถึงทรัพย์สินมหาศาลที่พวกเขาจ้องกันตาเป็นมัน เพียงพริบตา หินไฟอัศนีก็กลายเป็นก้อนหินธรรมดาเท่านั้น พอแลกอะไรไม่ได้ หินไฟอัศนีก็ไม่เหลือค่าแม้แต่แดงเดียว มีคนทั้งโกรธทั้งคำราม และมีคนดีอกดีใจ แต่ขุมทรัพย์ในภพซ้อนภพก็ถือว่ายุติลงในณขณะนี้ ฉันคิดว่าในป้อมปราการนั้นจะต้องยังมีขุมทรัพย์แน่ เทพอัศนียังคงยืนมองป้อมปราการหลังนั้น ถึงมีก็ไม่ใช่ของพวกเรา หงเผยรอยยิ้มที่หาได้ยาก ป้อมปราการที่เจ้าแคว้นเหลือเอาไว้ ใช่ว่าจะบุกเข้าไปได้ง่ายๆ ภารกิจภพซ้อนภพได้ยุติลงแล้ว หลัวเฟิงพลอยหัวเราะตาม และแล้วไม่ไกลออกไปนัก มีทหารคนหนึ่งถ่ายทอดคำพูดออกมา หลัวเฟิง มีข่าวแจ้งให้ทราบ การแลกเปลี่ยนขุมทรัพย์ได้จบลงแล้ว อีกสักพัก หนึ่งค่ายใหญ่ของคีรีตีขวานเราก็จะถอยทัพไปจากภพซ้อนภพสู่พิภพอสนีบาตแล้วกลับสู่ดาวคลื่นคามต่อไป รับทราบ หลัวเฟิงขานรับ อีกอย่างหนึ่ง ภายในเขตค่ายทัพพันธมิตรห้ามการฆ่าฟัน แต่พอถอนตัวไปเมื่อไหร่ ทุกหน่วยทัพก็จะไม่ต้องยึดตามกฎของทัพพันธมิตรอีกแล้ว ดังนั้นระหว่างทางอาจเกิดการสู้รบขึ้นได้ จึงต้องระมัดระวัง อย่าได้ออกห่างจากทัพใหญ่ ทหารผู้ถ่ายทอดคำสั่งบอก รับทราบ ขอบคุณมาก หลัวเฟิงกับพวกต่างก็ยิ้มขานรับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนรออยู่ก่อนแล้ว คำว่าค่ายทัพพันธมิตร ห้ามการฆ่าฟัน เป็นกฎที่ตั้งขึ้นเพื่ออำนวยให้ทุกฝ่ายสามารถแลกเปลี่ยนของวิเศษได้อย่างปลอดภัย เมื่อการแลกเปลี่ยนสิ้นสุดลง ทุกฝ่ายกลับสู่ที่ตั้ง บางหน่วยทัพเก็บเกี่ยวได้มาก บางหน่วยเก็บเกี่ยวได้น้อย พวกที่เก็บเกี่ยวได้น้อย ก็จะร่วมมือกันทำการช่วงชิงหน่วยอื่น นี่ไม่ใช่เรื่องแปลก ยังไงเสีย พวกเราก็ติดตามทัพใหญ่ของคีรีตีขวานอยู่แล้ว หลัวเฟิงยิ้ม ทัพคีรีตีขวานมีคนเกือบ 80,000 คน แถมยังมีระดับจักรวาล2 คน น่าจะปลอดภัยพอสมควร พวกเราก็กบดานอยู่ข้างในซะ เทพอัศนีพลอยหัวเราะ พวกเราแค่4 คน มีฐานะอยู่ใต้สังกัดของใต้เท้าหมิงอยู่ พวกเราไม่จำเป็นต้องเดินอยู่แถวหน้าสุด เป็นอย่างที่ว่าคนของคีรีตีขวานที่เข้าสู่ภพซ้อนภพต่างก็ถูกกันไว้อยู่ที่บริเวณใจกลางของทัพใหญ่ และทัพใหญ่ทั้งทัพก็ไม่มีใครคิดที่จะใช้ทีมย่อย4 คนแบบนี้จริงๆ เพราะกำลังของทีมแค่4 ถึง 5 คนมันอ่อนแอเกินไป มิหนำซ้ำ เวลาที่พวกเขาโยกย้ายไพร่พล ล้วนเป็นหน่วยทัพที่เป็นพันๆ ถ้าเป็นหน่วยยิบย่อยอย่างทีม4 คนกลับส่งผลต่อการบังคับบัญชา ทัพนครมังกรอุดรเคลื่อนพลแล้ว ในสายตาของทัพพันธมิตรอื่นๆ เห็นกองกำลังที่มีจำนวนมากโผล่ขึ้นฟ้า พร้อมกันจนมืดฟ้ามัวดินไปหมด ผู้คนเรือนหมื่นมุ่งหน้าเหาะไปไกล คีรีตีขวานทุกคนฟังคำสั่ง ออกเดินทาง เสียงเข้มต่ำเสียงหนึ่งดังขึ้นจากมนุษย์วานรร่างใหญ่ บริเวณกึ่งกลางของค่ายทัพคีรีตีขวาน สะเทือนก้องหูทุกคน จากนั้นหลัวเฟิง หง เทพอัศนี และห่าวกู้ทั้งสี่ ต่างก็ร่วมเคลื่อนไหวไปกับกองทัพใหญ่ เคลื่อนพลแล้ว หลัวเฟิงกับพวกทั้งสี่ต่างทยอยเหาะขึ้นฟ้าเช่นเดียวกับคนอื่นๆ จำนวนคนมากมายเกือบ 80,000 คน มากมายกว่าหน่วยทัพของนครมังกรอุดรไม่น้อย 80,000 คนทะยานขึ้นฟ้า มันเป็นฉากทัศน์อย่างไร มันคือเมฆดำที่อยู่ๆคุ้มฟ้าจนมิด ทุกก้าวมืดลงในบัดดล กลายเป็นลำแสงมากมายพุ่งปาดออกไปไกล ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 359 ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ